MG EXTENDER ไม่ว่าจะเป็น สี่ ประตูหรือตอนครึ่ง โปรฟรีดาวเอาไปเลย ย้ำเลยนะ ฟรีดาวเอาไปเลย โอเค สวัสดีค่ะ นี่เราก็ถึงกันแล้วนะคะ วันนี้เราเดินทางมากันที่ร้านอาราวคาเฟ่นะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่เป็นจุดเช็คอินใหม่ของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ที่อำเภอพุนพินนะคะ ตอนนี้นะ วันนี้เราเดินทางมากับรถกระบะพันเก่งนะคะ EXTENDER เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ของเรานะคะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้ก็ อย่างที่เราทราบทราบกันนะคะ โควิดก็ยังมีอยู่ ออกจากบ้านแมสน้ำยาล้างมือติดตัวพกตัวไว้ เดี๋ยวอันนี้พี่ปลาอยู่ที่โล่งแจ้งนะคะ ขออนุญาตถอดแมสก่อนเพื่อการพูดการ present ตัวรถจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้เราจะมาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ ว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง เอ็ม จี ก็ยังให้กระจังหน้าแบบแปดเหลี่ยมเพื่อเสริมฮวงจุ้ยของเขามาโลโก้แบบใหญ่ทั้งหน้าและหลัง จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นในของ เอ็ม จี นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนไฟนะคะ ไฟตรงนี้จะไม่ใช่ไฟส่องสว่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นเขาจะเรียกว่าไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เขาจะมาเส้นคู่เลยตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี มาให้เลย ทีนี้เรามาดูตรงว่าไฟส่องสว่างเขาอยู่กันที่ตรงไหนนะคะ ไฟส่องสว่างของ เอ็ม จี จะอยู่ตรงนี้ เขาดีไซน์ออกมาเพื่อให้ใช้งานได้จริงนะคะ ช่องบนช่องแรกจะเป็นไฟต่ำ ช่องที่สองจะไปไฟส่องสว่างนะคะ ในส่วนของช่องที่สามเนี้ยจะเป็นไฟสูง เขาทำออกมาให้ใช้งานได้จริงหนึ่งและสอง คนที่ขับรถสวนทางมาแสงจะไม่ไปเยงตาเขาต่อให้เป็นตัวยกสูงแบบนี้นะคะ ต่อให้เป็นตัวยกสูง เราตามหลังรถคันข้างหน้า ไฟก็จะไม่ไปเยงตาเขาตรงนี้เพิ่มความเป็นมิตรให้กับทางผู้ขับขี่สวนทางหรือเราตามหลังเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ เรามาดูในส่วนของล้อ ล้อตัวนี้ของเราจะได้ สิบแปด นิ้วมาเลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นยกสูงบันไดข้างมาพร้อมเลยนะคะ ด้านข้างกระจก โครเมียม มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะก็กุญแจของเขามาในระบบของ Smart Keyless นะคะ ตอนนี้ไม่ต้องยุ่งยากในการหากุญแจเลย กดแค่นี้กุญแจอยู่ในกระเป๋า เปิดขึ้นรถสตาร์ทไปได้เลยนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือกระบะตัวนี้ EXTENDER ของเราอ่ะได้ดิสเบรกมาทั้งสี่ล้อตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นด้วย โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเรานี่ไฟท้ายมาแบบ แอล อี ดี ช่องเนี้ยทุกคนเห็นว่าเป็นช่องอะไร ช่องเนี้ยมันแข็งแรงนะสำหรับคนที่ว่าตัวเตี้ยหรือตัวต่ำๆอ่ะ เหยียบขึ้นมาเลย เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นกระบะท้ายได้อีกนะคะ ของเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์เฮ้ยด้านหลังกระบะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย พร้อมกับกล้องถอยหลัง นะคะ ตัวนี้เขาเพิ่มความพิเศษให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นเขาตกแต่งมาเพื่อ ตัว EXTENDER ตัวนี้โดยเฉพาะเลย เป็นเอกลักษณ์ของเขาอีก โลโก้ด้านหลังก็ชัดเจนและ ตัวนี้เส้นสายดูโฉบเฉี่ยวเห็นได้ชัดเลยใครมาจากด้านหลังเห็นได้แน่นอน นะคะ ตัวนี้ของกระบะ EXTENDER ด้านหลัง นี่นะคะก็จะเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของกระบะ EXTENDER ตัวนี้จะเป็นเส้นที่ทุกคนเห็นนี่นะคะ เป็นเส้นฮีตเตอร์ไล่ฝ้า ฝนตกฟ้าร้องยังไง กดปุ่มด้านหน้าทำงานทันทีมองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามของเขาจะอยู่ตรงนี้ ชัดเจนได้เลยตัวนี้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ฝนตกหมอกขึ้นเยอะยังไง กดปุ่มด้านหน้าใช้งานได้แน่นอนค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวนี้เรามาดูในส่วนถัดไป ตัวนี้รุ่นที่เราเอามานำเสนอคือเป็นรุ่นของ Open Cab เดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไง นะคะตอนนี้จะเป็นเปิดแคปได้ทั้งหมด เก้าสิบ องศาเลย เพิ่มความ กว้างขวางในการขึ้นสำหรับผู้ที่ว่าดูว่าตัวเองจะอาจจะดูตัวใหญ่เทอะทะหรือเปล่านะคะ เข้าไปสะดวก อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านในนะคะ ด้านในของ MG EXTENDER ตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้าง พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ จากพวงมาลัยมาพร้อมกับระบบล็อกความเร็วมาให้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าจอของเรือนไมล์ของเขานะ ออกแบบดีไซน์มาแบบสวยงามมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สอง นิ้ว ตัวนี้ของเขาพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ สามารถเช็คลมยางของแต่ละล้อได้เลยนะ เป็นกระบะตัวแรกที่เขาทำขึ้นมา ก็มาดูในส่วนของการตกแต่งภายในของเขานะคะ EXTENDER รุ่นนี้ก็คือเขาตกแต่งมาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยเลยนะคะทำความสะอาดได้ง่ายทีนี้นะคะ ในส่วนของนี้ก็จะเป็นสี โทนสีน้ำตาลดำมาเลยนะ มันจะดูสปอร์ตขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะคะ ตรงส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะอ่า EXTENDER รุ่นนี้ ให้หน้าจอขนาด สิบ นิ้ว ระบบสัมผัสมาเรียบร้อย และสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง iOS และก็ Android นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับคำสั่งเสียงได้ด้วย ตัวนี้นะ ปุ่มนี้ กระบะ EXTENDER ให้ระบบลงทางลาดชันมาด้วย มาพร้อมกับระบบป้องกันการลื่นไถล นะคะ ในในสองปุ่มนี้ EXTENDER ให้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งนะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะ กระบะของ EXTENDER เขาให้โหมดการขับขี่มาสองโหมดนะ ของเขามีโหมดของ Eco เนี่ย เพิ่มความประหยัด นะคะ ในปุ่มของ Power อีก เพิ่มความสนุกในการขับขี่เพิ่มขึ้น ส่วนในรถคันนี้ที่เราได้นั่งอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น เกียร์ธรรมดา อ่าเจ็ดเกียร์หกสปีดนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอนำทางให้เรียบร้อยนะคะ กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้าของ MG EXTENDER ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขอขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึง โอเค อ่า ตอนนี้นะคะก็ได้โช้คไม่ต้องหาขาค้ำเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณผู้หญิงได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า อยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาที โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะกับกระบะ MG EXTENDER คันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ปลาจะมาพูดเกี่ยวกับโปรโมชั่นแล้วนะทีนี้ โปรโมชั่นของ MG Mitrthae ที่หยิบยื่นมาให้กับคุณลูกค้าตอนนี้ MG EXTENDER ไม่ว่าจะเป็น สี่ ประตูหรือตอนครึ่ง โปรฟรีดาวเอาไปเลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ย้ำเลยนะ ฟรีดาว ลูกค้าท่านใดสนใจ inbox ทักแชทมาเลยค่ะ ตอนนี้แอดมินสาวสวยหนุ่มหล่อของทางเราเนี่ยค่ะ รอให้คำตอบอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่นะคะ ร้านอลาวคาเฟ่จุดเช็คอินใหม่ของชาวสุราษฎร์นะคะ ที่ให้ทาง MG Mitrthae ได้ใช้สถานที่ในการถ่ายทำคลิปในครั้งนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็จะขอจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วก็ฝากติดตามนิดนึงว่าคลิปต่อไปเราจะไปถ่ายทำที่ไหนสถานที่ไหนจุดเช็คอินที่ตรงไหนนะคะ ฝาก MG Mitrthae ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้พี่ปลาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ